เห็นยาแล้วยิ้มเลยเหรอฮะ กินยาเช้าเนี่ยตื่นมาไงต้องคุยกันก่อนเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยนะ ยาเช้ายาเช้านะเอ๊ะเอ๊ะต้องคุยกันก่อนนะเช้าอ่ะ เอ๊ะเอ๊ะ แล้วลูกนะคุยกันต้องคุยกันนะ นะ ตื่นเช้าต้องคุยกันก่อนเนาะ นะเอ๊ะ เออต้องคุยกันก่อนนะครับแล้วลูกเออเออ เออ อืม อืม <laughs> ยิ้มหวานแต่เช้ายิ้มหวานแต่เช้า อ่า <laughs> ยิ้มหวานแต่เช้าเลยลูก นะ วันนี้คุณหมอนัด ไปรับยาเพิ่มยาหมดแล้ว อืม นะมาได้ อันนี้เจอคุณหมอนะ นะคุณหมอนัดวันนี้ เอ๊ะ <laughs> เออ เออ